สวัสดีเพื่อนๆจากจักรวาลที่เจ็ดทุกคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel ครับในคัทซีนโชว์เคสคลิปแรกเราเปิดกันด้วยซุปเปอร์ไซย่า God ซุปเปอร์ไซย่าโกจิต้ากันเลยครับทุกคนเพื่อนๆจะได้เห็น cutscene ความสามารถของตัวละครนี้อย่างจุใจและฟังผมเล่าความสามารถ buff อะไรต่างๆ แบบสรุปไม่ต้องเว่นเวอร์ทีละความสามารถกันอีกต่อไป และแน่นอนครับปิดท้ายกันด้วยโชว์เคสมันๆ พี วี พี ตามสไตล์ของ Boyzteel นะครับ ว่าจะใช้ตัวละครใหม่ล่าสุดของเกม Dragon Ball Legends นี้ได้เก่งกาจขนาดไหนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ก็ต้องบอกว่าตัวละครโกจิต้า Legends Limited คนนี้ก็รับ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ buff การลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่มเกม และแน่นอน damage เขาเวอร์วังมาก ๆ นะครับ ใช้ Special Move Stardust Shooter ทีเดียว ร่วงครับฮิตโตะร่วงไปเลยนะครับผมแล้วก็เจ้าท็อปโปกำลังโดนท่า God Counter เข้าไปครับ เมื่อใช้สำเร็จเนี่ย จะส่งผลร้ายแรงมาก ๆ สามารถต่อ combo ได้นะครับผมจั่ว Strike Art ขึ้นมือเป็นใบถัดไป ฟื้นฟูคีสี่สิบ หน่วย ได้ buff damage รุนแรงขึ้น และยกเลิกผลด้านบวกของศัตรูนะครับผมและที่สำคัญไม่สามารถสลับตัวละครได้นะครับผมสำหรับ Ultimate Arts Meteor Explosion โดดเด่นที่สุดด้วยความเสียหายระดับ Supreme และสามารถ stack damage จากการใช้ Strike Art หรือ Blast Art โจมตีศัตรู การฟื้นชีพจะไร้ผลไปในทันทีเมื่อเจอท่านี้และมีฉาก Legendary Finish ที่ติดตราตรึงใจผู้ชม Dragon Ball Super The Movie Broly ทุกคนเลยทีเดียว และความสามารถที่โดดเด่นที่สุดของโกจิต้าบลูนะครับ เมื่อเข้าสู่สนามรบเขาจะมี buff ป้องกันการ cover change แบบพิเศษของศัตรูครับผมเบจิโต้บลูที่กระโดดลงมาตัด combo Blast ของเรามานักต่อนักเมื่ออยู่ต่อหน้าโกจิต้าบลูของเราก็ไม่สามารถตัด combo ได้แล้วก็โดนต่อ combo ไปซะเฉยๆ และต้องยอมสลับตัวละครหนีกันเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมกับการ stack damage จากการใช้ Strike Art แล้วก็ Blast Art แบบไม่นับเวลาและยกเลิกไม่ได้ทำให้ Damage รุนแรงขึ้น และ Ultimate Damage ก็รุนแรงขึ้นสะสมไปสำหรับโกจิต้าบลูของเรานะ และระหว่างที่รอสลับตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ดู Ultra Instinct ไซโงกุลย้ำไฟตรงข้ามกันก่อนนะครับ แรงเช่นกันนะตัวละครนี้ผมกด Main Ability เรียก Ultimate ขึ้นมาครับ หวังจะเผด็จศึกยังไงครับ เขาก็กด Main มายกเลิก Attribute ของเราเช่นกันผมกด Ultimate ใส่ไปเลย เจอเข้าส่วน combo ครับผมและแน่นอนการ Cover Change ของเจ้า Gogeta Blue สามารถ Cover Change ตัด combo ได้กับ Strike Art ของศัตรูนะครับผมและต่อ combo กับ Special Move อัด Stardust Shooter เข้าไป ร่วงไปนะครับผมสำหรับเคฟล่าโดนทีล้านสี่กด Main Ability เรียก Ultimate ขึ้นมือ จัดการใช้ Blast สวนการ Tackle แล้ว Ultimate ปิดเกมไปเลย แบบนี้ได้ Legendary Finish แบบไม่ต้องสงสัยเลยครับทุกคน สำหรับใครที่อยากอ่านความสามารถของเจ้าโกจิต้าบลูแปลไทยอย่างละเอียดนะครับ ผมได้แปลไว้ที่หน้าชุมชนของช่อง Boyzteel ครับ แล้วก็กลุ่ม Dragon Radar Legends ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปตามอ่านกันได้เลยนะ ในส่วนของการโชว์เคสนะครับ เราได้เลือกเกมที่น่าสนใจมาให้ทุกๆคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมและมาดูว่าผมจะใช้เจ้าโกจิต้าบลูได้แข็งแกร่งขนาดไหนมาเลย เปิดด้วยการหลบ blast นะครับผมเขาหลบซ้อนได้อย่างสวยงามแล้ว เปิดหมัดมาหนึ่งใบแล้วก็เฉยไปเลยครับ ผมกดการ์ดเขียวมาแบบนี้ โอ้โห เจอผมสวนไปครับผม แล้วยังไง Cover Change ตามสูตรครับผมสำหรับ Ultra Instinct Sai ลงมาตัด combo ครับ ผมเปลี่ยนเป็นโกจิต้าบลูแล้วครับผมอือหือคิดว่าเขาจะต่อยไง เขาจะต่อยแต่ว่า Special Move อัดหน้าแล้วครับผม tap ไปแล้วก็จัดการ tap ต่อยต่อหน้าร่วงไปสำหรับ Ultra Instinct Sai โอ้โหความรุนแรงนี้ ยังไงครับผม รู้สึกเขาจะรวนนะ เขาจะรวนหรือเปล่า ยังไง เอาละครับมาครับสำหรับโกจิต้าบลูก็ Cover Change Ultra Instinct Sai ฝั่งผมได้ เด็ดเช่นกัน อือหือแล้วยังไง แล้วยังไง <laughs> หลบได้นะครับ เจอ Unique Gauge ของเราทำงานอย่างดีเลย แล้ว Special Move เราก็ใช้ Vanishing Gauge หลบได้ครั้งหนึ่งยังไง อ้าวยอมเลย <laughs> น่าจะเล่นพลาดหลายจุดจนกดยอมไปในที่สุดนะครับผม มาครับ รอบนี้เจอกับเซนไค Awakening ขั้น เจ็ดถึงสาม ตัวละครเลยทีเดียว จี จี หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด โอ้โห นะ แต่ไม่มีกิลนะ ชวนเขาเข้ากิลได้ไหม <laughs> สายเปย์ขนาดนี้นะครับผม น่าชวนเข้ากิลมากๆเลย เอาละยังไง มาดูกันครับว่าฝีมือเขาจะขนาดไหนนะครับ มาจินเบจิต้าลงมาก่อนนะครับผม วาโดส หลบ tackle เขาแล้วโดนเขา strike ต่อครับ นี่เขาไม่ยอมต่อ combo กันง่ายๆนะ <laughs> เราก็ไม่เปลี่ยนตัวง่ายๆเหมือนกัน มาดิ เอาละครับผมเขา cover change เป็นซุปเปอร์ไซยาทรีโงกุนเซนไค Awakening นะ แล้วก็โดนผมลบ buff ไปเรียบเรียบร้อยเลย ตัวเปล่าวะล่ะไม่มี buff เจอโกจิต้าบลูหน่อยเป็นไง damage หนักๆไปเลยครับ ต้องยอมเปลี่ยนเป็นเบจิต้านะครับผมยังไม่แปลงร่างเป็นมาจินเบจิต้ายังไง โดน damage ขนาดนี้ เบาๆไปก่อนครับผมล้านเก้าแล้วจัดการแปลงร่างเป็นมาจินเบจิต้าแล้วครับ ยังไง ยังไง แล้วกดการ์ดเขียวมาแบบนี้ผมเตรียมตัวช้าไปเจอเขา หลบได้ในที่สุดยังไงแล้วหลบการโจมตีโกจิต้าไปครับผมผม blast จังหวะยึกยักแล้วยังไงยิง special move บึ้มเข้าไปดิ ต่อ stride ครับต่อ stride แบบไม่ตั้งตัวกด main ability เรียก Ultimate Art ขึ้นมือจัดการ เผด็จศึกยอมแพ้เฉยเลยโอ้โหเล่นพลาดกันใช่ไหมเล่นพลาดกันใช่ไหมทำไมยอมกันง่ายขนาดนี้ มาครับในเกมที่สามนั้นเราเจอกับทีม Rebel Universe นะครับผมเป็นสาม Prize Trooper นะครับมี buff ที่ค่อนข้าง full เลยทีเดียวนะ โบนัส สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม แต่ จี จี เขาหนึ่งร้อยสิบสองเท่านั้น ไหวหรือเปล่ามาดูกันครับ ดาวแน่นๆขนาดนี้ต้องเก่งอย่างแน่นอนครับผมเปิดด้วยดิสโป้นะผม blast ไปเขาหลบนะครับผมแต่ยืนเฉยๆแบบนี้ผม blast ต่อ charge step แล้ว blast ต่อนะครับผมยังไงเปลี่ยนโกจิต้าบลูลงมาต่อ combo แล้วยิง special move อัดดิสโป้ไปเลย แรงอยู่นะหลบการโจมตีดิสโป้ครับผมแล้วจัดการเปลี่ยนเป็น Ultra Instinct ไซลงมาหลบด้วย Unique Gauge ไปก่อน Unique Gauge ไปก่อนมาครับยืนเฉยเจอสวนสิครับผม อัดด้วยการเขียวโดนไปสำหรับ ท็อปโปนะครับผมโดนต่อ combo ต่อเนื่องครับ อือหือเกสหลบยังมียืนเฉยครับยืนเฉยมาครับผมยังไงอือหือหมัดชนหมัดดันกันแบบนี้ เก้าเจ็ดสาม แปดหกห้าโดนไปดิ ทีบกระเด็น เข้าไปครับต่อ combo ครับ blast ครับ ต่อ strike ครับ อืมยังไงเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกเจอ ultimate ครับผม โดนหนักๆไหวไหมเนี่ยท็อปโป ทานไหวไหม ตายไปนะครับผมสำหรับท็อปโปโดนไปสองล้านสามเลยทีเดียวแล้วเข้ามา tackle ครับจีเรนหลบการโจมตีไป ยึกยักยึกยักเหรอ และเปลี่ยนเป็นดิสโปครับรู้สึกว่าจะ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะดิสโปดิสโปไม่ไหวนะครับผมร่วงไปอย่างง่ายดายนะครับผมเกสโลไม่มีผมจัดการใช้โกจิต้าบลูครับและเขา tackle มาแบบหลุดหลุดแล้วยังไงยังไงหลบการโจมตีได้แล้วนะครับผมและพุ่งพุ่งมาแบบนี้เจอสวนด้วย God Counter ครับผมโดนเต็มๆครับจีเรนเจอ strike ซัดสี่ใบไปเลย อือหือยังไง แรงไหมนั่นดาวแดงนะเฮ้ย โอ้โห และปิดด้วย Ultimate Art อือหือเรียบร้อยครับ สวยงามเลยทีเดียว และเกมสุดท้ายที่อยากให้ดูในวันนี้นะครับ แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเซนไค Awakening ไม่ถึงขั้นสุดท้ายนะ แต่ว่าก็เล่นได้สนุกเช่นกันก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูนะ จี จี ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมผมเลือกเป็น สาม ตัวละครนี้ลงไปสู้นะ วาโดสนี่ใช้บ่อยเลยนะครับผม Blast จัดการไปครับ เข้าไป tap ต่อยขวาง combo ไปครับผมหลบการโจมตี Blast ของซามาสได้แล้ว strike เข้าไปเขาหลบได้เป๊ะเลยอ่ะ โอ้โห เออดีจริงๆ เป๊ะมาก แล้วเมื่อกี้หลุด combo เอาละครับ เขา tap ต่อยเพื่อให้เราไม่ cover change นะ แล้วยังไง อืมมาครับ โดน strike ผมไปแล้ว และเปลี่ยนตัวเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูโงกุลนะครับผม รับ damage ได้ดีเลยทีเดียว Special Move ไม่เข้านะเนี่ยล้านหกเท่านั้นนะครับผมเจอ tap ผมสวน Blast ครับผม เขากดการ์ดเขียวโดน Blast แค่นั้นเหรอ โอ้โหถึกมากดาวแดงขั้นหกนะครับผม ยังไง อ่า tap tap โชว์บ้าง strike ครับหลบ special move เขาครับ โอ้โหสลับเป๊ะมาก หลบสวยโคตร <laughs> เอาละครับงานงอกอย่างแน่นอนเจอโกจิต้าบลูฝั่งนู้นครับ ผม cover change ไม่ได้นะ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อใกล้ตายเท่านั้นโอ้โห Rising Rush งานงอกแล้วไง อืมเลือกการไม่ถูกเลยนะ ยังไงครับ ไหวหรือเปล่า ไหวโอ้ยการแตกต่างครับผมเบจิโต้บลูผมตายฟรีทุกคน โอ้โหสองสามครับผม เอาละครับ ค่อยๆเล่นแล้วกันตั้งสติ เอายังไง โดน blast ไปซะเฉยๆ แล้ว cover change ซามัสลงมาครับผมตัด combo ของวาโดสไปได้นะ ผมกดการ์ดเขียวอีกใบก่อนให้โกจิต้า รีก่อน รีลงมาได้แล้วเพื่อน จะไม่ไหวแล้ว แล้วเขาจะ blast ผมยิง Stardust Shooter สวนครับ ผมจัดการ tap ไปอีกหนึ่งดอกหลบมาครับผม แล้วหลบการโจมตีของโงกุลซุปเปอร์ไซย่าบลูโงกุลโดนไปครับผม โดน strike สองดอกเข้าไปสามดอกเข้าไป ยังไงครับ กด Main Ability จัดการ blast ต่อแล้วเขาเปลี่ยนเป็นโกจิต้าบลูลงมารับแทน โดน Ultimate Art ของผมเต็มๆแบบนี้ดิ อือหือพลิกไหมเนี่ย พลิกไหม ผมว่าตาย ผมว่าตาย ดูกัน อือหือร่วงไปนะครับสามล้านเจ็ดเลยทีเดียวแล้ว วาโดสของผมเปลี่ยนลงมาหลบไม่ทันนะครับ ผมเจอซามัสเข้าไปสามใบ ร่วงเช่นกันโอ้โหผัดกันร่วงเร็วๆเลยนะ แล้วยังไงครับผมจัดการยึกยักแบบนี้ร่วงเข้าไปตามๆกันดิเรียบร้อยครับ ตอนนี้เลือดผมเยอะมากนะ แล้วโอ้โหจะ blast แล้วเจอสวน กด Main Ability มาแบบนี้ อื blast ต่อเนื่องแล้วผมหลบได้แล้วจัดการ strike ปิดเกมไม่ได้วู้ฮู้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป คัทซีนโชว์เคสแบบนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมขาดตกบกพร่องตรงไหน คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะ